สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจูนะคะ ก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าจูติดตามเขามานานนะคะ ก็ทำตามเขาเป็นแบบว่าเป็นท่าออกกำลังกายนะคะ ที่จูจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ แบบจูทำตามแล้วมันลดจริงทุกคนจากที่พุงด้านล่างของจูไอหน้าท้องด้านล่างจูที่มันยื่นหนักๆที่แบบว่าจูอ้วนหลังคลอดใช่ไหมแล้วแบบว่ามันยื่นออกมาแบบเหมือนปลาฉลามเลยทุกคนเหมือนพุงพุ้ยอ่ะเหมือนอะไรแบบเหมือนลูกโป่งเลยอ่ะเหมือนเอาลูกโป่งมายัดใส่ท้องอ่ะแล้วทีเนี้ยพอทำตามเขาอ่ะวันละ15ถึง20นาทีอ่ะถ้าใครนะคะทำใหม่ๆนะคะ ก็ให้ทำ10ถึง15นาทีก็ได้นะคะ ส่วนของตัวจูอ่ะ ตัวจูเองเลยจูทำตามเขาลดจริงๆทุกคนมันลดจริงๆนะเป็นครูคนจีนที่แบบว่าจูติดตามเขานะแล้วแบบจูเห็นท่าแบบเฮ้ย ท่านี้มันจะลดได้จริงเหรอแล้วแบบเราก็แบบเปิดใจไงเปิดใจแล้วแบบทำตามเขาแล้วทุกคนแล้วมันลดจริงๆทุกคนแล้วแบบจูทำแค่วันละ15ถึง20นาทีเองทุกคนแล้วแบบทำเต้นไปเพลินๆเปิดเพลงดูข่าวไปอะไรเงี้ยก็ทำท่านี้ไปนะคะทำผิดทำถูกบ้างแต่ว่าท่านี้มันไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจูจะขึ้นคลิปให้ดูนะคะว่าเขาทำยังไงคือแบบจูติดตามและชื่นชมเขามากเลยนะคะแล้วแบบเป็นไอดอลจูเลยนะคะแบบเขาทำแบบ มันเป็นท่าที่แบบง่ายอ่ะเราไม่เชื่อว่ามันจะลงจริงอ่ะแต่มันลงหลายๆคนที่แบบว่าลงคลิปนะคะ ที่ทำตามเขาอ่ะคือมันลดจริงๆทุกคนจูก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะคะ ว่าให้ทำตามนี้เลยนะคะ แบบ ท่านี้แบบคือเด็ดมากเลยลดพุงล่างได้แบบดีมากเลยแล้วทำให้สัดส่วนของเราลดลงนะคะทำแค่วันละ15นาทีนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลาระยะเวลา15วันนะทุกคน แล้วก่อนที่จะออกกำลังกายเนี่ยจูจะกินกาแฟดำไปสักประมาณแก้วนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบมาออกกำลังกายมันจะทำให้เรากระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้นทุกคน แล้วลองไปดูเลยค่ะว่าเขาทำยังไงขออนุญาตเจ้าของคลิปนี้นะคะ แบบดูชื่นชมเขามากเลยทุกคนก็ลองไปดูนะคะ ว่าเขาทำยังไงจูเองก็เพิ่งจะหัดนะแต่ว่าก็ทำได้ประมาณ2ทีรู้สึกว่ามันลดลงจริงทุกคนจูไม่ได้มาโกหกนะคะ ให้ทุกคนไปดูคลิปได้เลยค่ะ